ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เกิดเหตุประท้วงของนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่ไม่พอใจอาจารย์หญิงที่สอนวิชา TU 130 โดยอ้างว่าคำพูดของอาจารย์ท่านดังกล่าวดูถูกคุณค่าของคนถึงขั้นเขียนป้ายประท้วง โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ที่มีผู้เรียนกว่าพันคนซึ่งเก้าอี้ในห้องไม่พอนักศึกษาบางส่วนจึงต้องนั่งเรียนกับพื้นจนอาจารย์ผู้สอนคนดังกล่าวตำหนิว่านั่งพื้นฉันไม่สอนเพราะเหมือนเด็กวัดและทำตัวเป็นเด็กวัดทำให้นักศึกษาในห้องกว่าพันคนไม่พอใจส่งเสียงโห่อาจารย์ที่ใช้คำพูดในทำนองดูถูกสถานะทางสังคมของเด็กวัดและเมื่อกลางดึกที่ผ่านมากลุ่มที่ใช้ชื่อว่าสภาหน้าโดมได้แสดงการต่อต้านอาจารย์คนดังกล่าวโดยนำป้ายประท้วงไปติดทั่วมหาวิทยาลัยโดยมีเนื้อความอาทิเด็กวัดและยังไงฉันไม่สอนเด็กวัดเพราะเด็กวัดนั่งพื้น อย่างไรก็ดีอาจารย์คนดังกล่าวเคยตกเป็นประเด็นสังคมมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อออกกฎให้นักศึกษาใส่เครื่องแบบในวิชา TU 130 หนึ่งในวิชาบังคับของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จนเกิดกรณีเหตุประท้วงเป็นข่าวคึกโครมในช่วงปี 2556 ล่าสุดในเพจสภาหน้าโดมได้ออกแถลงการแสดงความไม่พอใจต่อพฤติกรรมดังกล่าวของอาจารย์ท่านนี้โดยอ้างว่าไม่เหมาะสมกับอาชีพครูที่ดูถูกศักดิ์ศรีความเป็นเด็กวัดโดยให้ออกมาขอโทษรวมทั้งให้ยกเลิกการบังคับใส่ชุดนักศึกษาเข้าห้องเรียนในวิชาดังกล่าวด้วย
มาจากโรงเรียนบ้านโนค่ะ
ฉีดฟิลเลอร์ถอยไปฉีดโบท็อกถอยไปร้อยไหมถอยไปศัลยกรรมถอยไปมาสวยด้วยเครื่องสำอางนาตาลีน่าเป็นเวชสำอางดูอาจารย์ลีน่านี่55แล้วยังสวยเป็นนางงามอยากสวยเหมือนนางงามมาใช้นาตาลีน่าครีมหน้าเด้งนาตาลีน่าหลอดละ300 บาทไม่ต้องไปใช้หลอดหนึ่งเป็นหมื่นไม่ต้องไปใช้ตลับหนึ่งเป็นหมื่นแต่ว่าเป็นร้อยไหมเหลาหน้าฉีดฟิลเลอร์หรือว่าฉีดโบท็อกทำศัลยกรรมไม่ต้องสวยด้วยเวชสำอางนาตาลีน่าครีมฝ้า300 บาทสบู่ฝ้า70 บาทครีมหน้าเด้ง300 บาทเจลบำรุงรอบดวงตา500 บาทครีมทารักแร้200 บาทครีมนมเด้ง500 บาทก็สวยได้ทำให้คุณสวยดุจนางงามอย่างดิฉันนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมสนใจก็โทรมาสั่งได้สำอางลีน่าจังนาตาลีน่าไฮโซลีน่าโทรมาที่081 630 4622 02 208 0101หรือโอนเงินมาที่ธนาคารกสิกรไทยบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี 5 110 8280 ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ ตอนนี้อาจารย์จัดโปรโมชั่นท่านซื้อ 10,000 บาท อาจารย์ลดให้เหลือ 5,000 บาท เลือกทั้งหมดละ 10,000 บาทค่าจัดส่ง 200 บาท 5,200 แล้วหลังจากที่ท่านเปิดบิลครั้งแรก 10,000 จ่าย 5,000 แล้วเนี่ยได้ลด 50% เนี่ยต่อไปท่านซื้อชิ้นเดียวก็ได้ลด 50% ตลอดชีวิต